Thank you สิวัตรทำอะไรอยู่จ๊ะ
ก็กำลังเอาเครื่องทองปั่นอยู่
เฮ้ย เฮ้ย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 เครื่องทองอะไรสารภาพมาสารภาพมาเดี๋ยวนี้ เออโมมาหน่อยโมมาหน่อยเครื่องทองอะไร ท่านจะเชะเชะเชะ เครื่องทองอะไร อวดเดี๋ยวนี้ มันอย่างนี้นี่เองโอ้โอ้โอเกมกระตุก เดี๋ยวคราวนี้มาเรียบร้อยแล้ว แสงช่างแยงตาซะเหลือเกิน
มีสิ
นะ ที่ใหม่ๆแย่ครับนะ
ยอดกำไรเพิ่มขึ้น ตูมตูมตูม
ใจเย็น ก่อนต้มเลยให้พี่เฉิดฉายก่อนน้อง แล้วแบบ แสง ไม่ปลื้มเลยแบบนี้ไม่ปลื้มเลย
เดี๋ยวจบเกมพี่ดูนะว่าเครื่องญี่ปุ่นของผม
ได้เลยจ้า ตอนนี้พี่เซ็งอยู่แดดแม่งส่องตา เซ็งโว้ยแดดส่องตา
ดีครับพี่แต๊ก
มีครับใครวะปฏิพลอ้าวสวัสดีวันนี้ไม่ไปเล่นน้ำเหรอ มีการเคลื่อนไหว
แอด ปฏิพล ทุกอย่างต้องใส่โคกตับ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  ไม่
อืม
เซ็งโว้ยคอมก้า
เซ็ง คอมก้า ใจเย็น
แอดศิวัตรเกิดนิมิตตับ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  เห็นศิวัชรีโพสต์สาวทุกคนเลย
รีโพสต์อย่าเพิ่งมาขายสิวะตอนนี้ สิวะตั้งใจเล่นอยู่ แม่เจ้ามันมายังไง T80 โอ้ T80 เสียงแก๊สเทอร์ไบน์มันดังจังวะ
มีคนเอาเครื่องไทยมาด้วยตั้ง2คนรวมผมก็เป็น3คน
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเสียงแก๊สเทอร์ไบน์แบบหูอื้ออะ thermal ช่วยได้ไหมเนี่ย เออคอยช่วยหน่อย แสบตา
อยากไปล่ากลอสโมบี้
จากเวลากอดโมดี้ <laughs> กอดโหมดล่ะ โมบี้
ไม่ออกไปไหนเหรอครับสงกรานต์
<laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ
กินก๋วยเตี๋ยวแป๊บ
เป็นไงบ้างออกไปไหนมายังเมื่อเอ้ยผมออกไปข้างนอกมาแล้วไปซื้ออะไรนะ ก๋วยเตี๋ยว
Yes.
ไม่ล่าเท่านี้ เฮ้ยแต่เองต้องไปล่าบ่อยๆนะเว้ย เองขาดแคลนเงินน่ะ
พี่ได้ AE86 ยังใน Racing Master อ่ะ
อุ้ยยังเลยว่ะ
นึกว่ากินหมูพอ
โคตรจะแสบตาว่ะเฮ้ย
เปลี่ยนชุด3ชุดแล้วครับ
เปลี่ยนจุดสามจุดนี่ลด
ไม่มีใครพาไป
ไม่มีใครพาไป ไปกับพี่ปะล่ะ แต่เองจะเหนื่อยหน่อยนะ
Yes.
ได้ก็ หวานใจครับ ถ้าไม่เปิด thermal มองไม่เห็นอะแสงแบบ
อยากเล่นกับพี่ก็หนีไป 8.0 แล้ว
88.0 แล้ว ได้นะ ถ้าอยากเล่นเดี๋ยวพี่ลด rate ให้ คงกังเอง
วันนี้ผมก็ได้ J7W1 ของญี่ปุ่น ผมยังหาตังชื่อรถ 4.0 ไม่ได้เลย
หวานใจเจี๊ยบ
ต้องเปลี่ยนแคมซะและ
ต้องเสี่ยงเหรอ ต้องเปลี่ยนแคนซะละ อ๋อ ไปพ้นอยู่แคนใครอ่ะ พี่ก็ย้ายแคนไปแล้ว มองไม่เห็นเว้ย
พี่บอย
พี่บอย เด็ก เด็กๆแคนพี่บอยเขา ย้ายแคนออกไปด้วย
กำลังจะขึ้นแรง 5 แล้ว
โทษเลยว่ะ
พี่บอยล้างผมไว้
ที่บอยล้างผมไว้
ภาพเดิมเปล่าเนี่ย
ภาพเดิมเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ แต่มันออกมาแนวเดิมเลยนะ ไอ้คันเนี้ย เดี๋ยวก็โม นี่ไง เรียบร้อย
ภาพเดิมๆก็กลับมา 55
ภาพเดิมๆก็กลับมา ดิม ว่าไง
รถสมัยใหม่เล่นง่ายเชียวมีกล้องกลางคืน
ใช่ ไม่เข้ากลางคืนนะ จับความร้อนด้วยนะ thermal นะ thermal นะคืออย่างชัดนะ เจน2โคตรชัดอ่ะ โอ้โห อวยหน่อย อวยหน่อย เฮ้ย
ผมรถ 4.0 หาไม่เห็นสักคัน
เออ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 
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับปกสวัสดีครับคิริ ผมไม่ชอบแดดเลยว่ะแม่งพระอาทิตย์ขึ้นนะเนี่ยไม่ใช่พระอาทิตย์ตกไอเรานึกว่าพระอาทิตย์ตก วูฟแพกว่าไงวูฟแพกในเลงอะไรอยู่
อะไรอะไรก็เกิดแต่พี่55
เสียงมันมาแล้ว สู้อะไรอ่ะสู้30ป่ะเนี่ย โอ้ยแสงแดดก็แยงตา
สู้90
สู่90เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นด้วยนะครับขออาบน้ำก่อนอ่ะฮะ
ต้องลอง
ไหนวะ มันเจอแอร์ตรงไหนวะ ไปพี่ช่วย แล้วบีโดนยึดไปแล้ว แสดงว่ามีตัวในบีดิ
สู้33ผมขาดแต้มอีก300,000
อีก300,000มันเยอะมากเลยนะ โอ้โหทีมเราเหลือแค่เนี้ย
วิจัยมาเป็นเดือนแล้ว
ไม่เปิด thermal มันมองไม่เห็นอะ
คุณม่อน
คุณมอน ใครเรียกคุณมอน เสียงที่80
ว่า
เสียงที่80
ดิสไหม
หมวกไปอาจจะเจอเลยนะ <laughs>
แต่ ผมเปลี่ยนแผนดีกว่า
โอเค
ผมเปลี่ยนท่าเต้นดีกว่า Can I join?
แค่ไหนจอย เราแค่ไอจอย เชโดและบีคือแล้ว let's go เข้าโซนโซน B สตาร์ทเครื่องแป๊บ อ่าฮะ สตาร์ท gas turbine โอ้ย อย่างเท่ เล่นด้วยครับอ๋อว่างว่าง3นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถามน้องๆก่อนว่าใครมาแล้ว รอดได้ไง
รอดได้ไง
เฮ้ยรอดแล้วจังหวะนี้
ผม
ปฏิพลจะไปหา God Mode ล่าใช่ไหม เอา M22 มาล่าไหวอยู่
แตก
แตก เพื่อนเจออะไรชนะ โอ้เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
หาแค้นด้วย
หาแคนด้วย แอดมี
แขกคนจีนครับแนะนำ
ฮะ
แขกคนจีนแนะนำเลย
หาแคนเหรอไม่จริง ผมท็อปครับ ท็อป